ครับผม วันนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ครับผม ที่ยี่สิบสองครับกันยาครับ อันนี้ก็เฮ็ดยาคือเก่าแล้วครับคนไข้หลายครับครับ ครับมันมีแดดครับผม แต่วันที่หนึ่งมาบ่มีแดดครับ นี่หมอที่สองของมื้อนี้ครับผม ครับ อ่ะเบิ่งฟืนเฮาโอเค ไฟได้ดีครับ ลงทุนไปซื้อฟืนมาครับผม ครับนี่สกัดยาครับ อันนี้ก็สกัดน้ำมันกันครับผม ครับ ก็ มันมีก็เลยเฮ็ดถิ่มไว้ครับผมเฮ็ดน้ำมันไว้ใส่บาตรใส่แผลครับผม นี่แหละครับผม เต่าเขาก็ประยุกต์มาเองครับ ดูดดีครับผมแน่นอนครับ หมอแรกได้ไปสองขวดขาวครับ ครับหมอแรกนี่หมอสองครับ แต่เฮ็ดเราเลยรีบเร่งเลยครับ ผมเพราะว่ามัน เอ่อติดไฟยากครับผมมันในดินเปียกฝนตกครับ ฟืนก็เปียกครับพอดีได้เฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดตลอดเลยครับผม ยาตัวนี้จะไปใส่ในบำบัด ได้หลายโรคครับผม ครับตัวนี้ ครับนี่ เต่าเขาไปยกขึ้นมาเคลื่อนย้ายได้ครับ เวลาเลิกเฮ็ดแล้วก็ถอดออกครับผม ครับถอดออกก็ยกเขาเก็บไว้ไว้ตากฝนครับ นี่ครับผม นี่ ครับ ผมกับหมอบุญชิตยาดีคือเก่านั่นแหละครับ ผมครับยาดังยาดีครับตัวนี้ครับผม ครับ อันนี้ก็ต้นเอ็นอ่อนที่ของเทพครับผมนี่ ครับนี่ปักไว้ครับผมครับพอดีมีเพื่อนหมอสั่งอยากได้ไปปลูกให้ลูกประคบในกรุงเทพเพชรน้ำมันสันครับผม ครับนี่หาต้นครับ เดี๋ยวหิวเข้าไปกรุงเทพครับผมนี่ก็ต้นโป่งฟ้าครับผม ครับนี่ ครับ โป่งฟ้าครับอันนั้นก็เฮ็ดน้ำมันคือกันครับหมอนครับผมนั่น ครับเขียวมันเป็นน้ำครับจุดไฟแต่ครั้งนึงก็เอาให้ครบหมดครับผมครับนี่ยา สกัดแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมของหมอแพทย์แผนโบราณครับ ครับ นี่ บางคนบ่เข้าใจก็เห็นครับกับวิธีเฮ็ดแบบนี้ครับผมครับ ผมก็นับว่าเป็นหนึ่งเดียวก็ว่าได้ครับผม <laughs> ครับสำหรับยาตำรับนี้ผมจะชำนาญครับผม ครับนี่ยาหมดไป เป็นเดือนแล้วครับผม ฝนตกบ่ได้เฮ็ดครับผม ครับ นี่ดินเขาก็มาจากอยุธยาครับดินในเจดีย์ครับผม ครับนี่ดินเหนียว อ่าใช้ดินเจ็ดป่าช้าย่างคักครับผม นี่ดินจากเจดีย์เก่าครับผมนี่ ครับจะมานวดเป็นปั้นดีๆครับผมนี่ครับมาทุบจนละเอียดเลยครับผมครับ ตอนมาจากอยุธยาครับก็ใส่ถุงปิดไว้ดีๆครับผม ครับ อ่านี่เป็นยาดียาดังครับผม ครับ หลายท่านรู้หรอกว่าเป็นยาหยังครับผมตัวนี้ครับ เป็นยาที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเป็นยาโด่งดัง ผมชำนาญในยาตำรับนี้ครับผม ครับเตาเขาเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครั้งก่อนผมใส่แก๊สครับเรายาบ่ออกครับผมบ่ออกครับ ไฟบ่ถึงครับ ผมเลยลงทุนไปซื้อ ซื้อหลัวครับซื้อฟืนครับมาลดหนึ่ง ครับผม มันได้เฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดต่อเลยครับนี่หมอสองของวันที่ยี่สิบสอง ครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสองเดือนกันยาครับผม ครับนี่แหละครับผมโอเคครับผม ครับครับ